ศิลปะการแสดงนับเป็นอัตลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ นับเป็นสมบัติของชาติที่ทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เฉกเช่นพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นสืบสานรักษาต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยให้คงอยู่กับประเทศชาติ กองทัพบกจึงจัดโครงการประกวดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยขึ้นในชื่อโครงการ สืบสานวัฒนศิลป์แผ่นดินสยามโดยการประกวดในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทเอกชนที่มุ่งมั่นและสนับสนุนกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้แสดงความสามารถทางด้านการแสดงและศิลปะวัฒนธรรมไทยในเวทีที่เหมาะสมและเพื่อให้การแข่งขันศิลปะการแสดงนั้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกองทัพบกจึงได้เชิญกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ด้วย ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนับเป็นหน่วยงานหลักในการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะการแสดงของไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศชาติสืบต่อไป การประกวดในครั้งนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองรอบคือรอบคัดเลือกโดยจะประกาศผลในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ชนะจะได้รับรางวัลดังนี้รางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัล สามแสน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล สองแสน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศเงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท รางวัลชมเชยจำนวนหกรางวัลได้รับโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัลทีมละ ห้าหมื่น บาทและผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศทุกทีมจะได้รับเกียรติบัตรจากโครงการทุกท่าน เพื่อให้การประกวดในครั้งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์และสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันจึงเห็นควรที่จะจัดการประกวดในรูปแบบออนไลน์สำหรับผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในหนึ่งทีมสมาชิกต้องไม่ต่ำกว่า ห้า คนและไม่เกิน ยี่สิบ คน สอง จัดทำคลิปวิดีโอการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สอดคล้องเนื้อหาการเชิดชูสถาบันความยาวไม่เกิน ยี่สิบ นาทีสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ Facebook Fanpage สืบสานวัฒนศิลป์แผ่นดินสยามส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง แป ดหนึ่ง มาร่วมกันประกาศศักดิ์ศรีโชว์ทีเด็ดความเป็นไทย สืบสาน รักษา และต่อยอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านสุดยิ่งใหญ่ บนเวทีการประกวด สืบสานวัฒนศิลป์แผ่นดินสยาม